ย เออโอ้ไม่ มันขาด แย่จังพังหมดแล้วอะ
หลับตาหลับตา เนี่ยนะคะ
ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอนนิ่มของฉัน โอ้ไม่ แย่จังเลย
แม่
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าฉันมีวิธี ฉันจะเอาลูกโป่งมาแล้วตัดตรงปลายแล้วก็ตัดข้างๆด้วย
แล้วจะหันมาทางหนูทำไม จะดูด้วย โอเค
โอเค ฉันต้องใช้ลูกโป่งอีกลูก คนละสีกันด้วย ฉันจะเติมน้ำในลูกโป่งลูกใหม่ อู้ฉันจะใส่กากเพชรวิบวับลงไปด้วย ผสมมันให้เข้ากันดีแล้วมัดให้แน่น
มันขาวจังเลยเนี่ย โอเค สงสัยจะเป็นที่แสงไฟ ทาคอด้วยมันจะได้เสมอกัน มันจะได้ดูแบบว่าหน้าเราขาวแต่คอไม่ขาวมันไม่ได้ อะไร สักสาม ได้แล้ว รู้สึกมันขาวไปไหม ขาวไปเนาะ รองพื้นแม่น่าจะใช้เบอร์3เบอร์4อะ น่าจะได้อยู่เนาะ นี่เบอร์2เนี่ย เบอร์2ขาวจัง เป็นเพราะแสงไฟเหรอ ตรงนี้ยังเกลี่ยไม่เข้ากันเลย ต่อไปทารองพื้นไหม เอ๊ะ ต่อไปทาแป้งไหม แบบเป็นแป้งอะ